ค่ะ
ประเทศเม็กซิโก นะเมื่อวานนี้พูดไปนิดนึงแล้วเม็กซิโกนี่เป็นประเทศที่ใหญ่มากอยู่ติดพรมแดนอยู่ทางใต้ของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับ เม็กซิโกเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็มีการสั่งซื้อวัคซีนจากไฟเซอร์เหมือนกัน นะนี่ผม คุณแอนนี่แฮนดี้คราฟคุณแอนนี่เนี่ยไปเอาข่าวจากรอยเตอร์มานะครับแล้วก็แปลมาในสาระสำคัญแล้วก็ให้ลิงก์เอาไว้ด้วยนะครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ เขียนบอกชะตากรรมของประเทศเม็กซิโกหลังจากสั่งซื้อวัคซีนไฟเซอร์สำหรับคนที่ออกมาบอกว่าผู้นำประเทศของเราบริหารจัดการสั่งซื้อวัคซีนได้เฮงซวยซื้อแต่วัคซีนจีนไม่ยอมซื้อวัคซีนไฟเซอร์ตั้งแต่แรก ขอให้ดูชะตากรรมประเทศเม็กซิโกเป็นตัวอย่าง เม็กซิโกสั่งซื้อไฟเซอร์ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว 34.4 ล้านโดส แต่เดือนมีนาคม ปีนี้เม็กซิโกได้ของแค่1 ใน 10 เท่านั้น
อืม
เม็กซิโกก็พยายามแก้ปัญหาติดต่อขอยืมวัคซีนจากอเมริกามาฉีดแต่กลับถูกอเมริกาปฏิเสธ สุดท้ายต้องสั่งซื้อซิโนแวคและซิโนฟาร์มจากจีนรวม 32 ล้านโดสโดยจะได้ของระหว่างเดือนมีนาถึงกรกฎาคมปีนี้ กลายเป็นว่าในตอนนี้เม็กซิโกได้สั่งวัคซีนจากจีนในสัดส่วนที่มากที่สุดไปแล้ว เขาได้ที่หลังเราอีกเห็นไหมเพราะว่าเขาไปพุ่งเป้าที่ไฟเซอร์ไงก็เห็นประเทศติดกัน
ค่ะ ค่ะ เนาะก็นึกว่าเพื่อนบ้านกัน
เพื่อนกัน
อืม
ถึงเวลาจริงๆเขาไม่ให้หรือให้ก็ให้กระปิดกระปอยเขาก็ต้องดูเม็กซิโกนี่คนเยอะกว่าบ้านเราอีกประเทศใหญ่โตเริ่มล่าเลย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ต้องไปหยิบฉวยอะไรที่มันหยิบฉวยได้ในนาทีนั้นแล้วจะว่าหยิบฉวยก็ไม่ได้ของเขาก็มาตรฐานเหมือนกันหมด
อืม
วันนี้เม็กซิโกเป็นประเทศที่ใช้ซิโนแวคกับซิโนฟาร์มเป็นหลัก
ค่ะ
นะเพราะไฟเซอร์ไม่ได้ตามที่ต้องการเอาไว้นี่เป็นตัวอย่างไง
อืม ค่ะ